จิตใจของเรานี้น่ะ จำเป็นต้องชำระล้างให้สะอาดบริสุทธิ์ ด้วยการสวดมนต์เจริญภาวนา เหมือนกับร่างกายที่เราต้องใช้อยู่ทุกวัน ในการประกอบภารกิจการงาน มีความจำเป็นจะต้องชำระล้าง ให้สะอาดด้วยน้ำที่สะอาด เพราะผู้มีพระภาคเจ้า ได้ทรงสั่งสอนให้พุทธบริษัท เจริญภาวนาอยู่ในหนทางสายกลาง ให้เราเห็นความสำคัญของการฝึกฝนใจว่า ใจที่ผ่องใส ย่อมเป็นเหตุนำสุขมาให้ ใจผ่องใสเป็นทางมาแห่งมหากุศล เป็นเครื่องนำสัตว์โลกทั้งหลาย ไปสู่สุคติภูมิ และนำทุกชีวิตไปสู่เป้าหมายอันสูงสุด คือการบรรลุมรรคผลนิพพาน ดังนั้น วันเวลาที่ผ่านไป เราควรชำระล้าง ทั้งสรีระร่างกายและจิตใจ ให้สะอาดควบคู่กันไปพร้อมๆกัน มีวาระพระบาลีที่ปรากฏในทานสูตรว่า ถ้าว่าสัตว์ทั้งหลาย พึงรู้ผลแห่งการจำแนกทาน เหมือนอย่างที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้แสวงหาคุณใหญ่ตรัสแล้ว โดยวิธีที่ผลนั้นเป็นผลใหญ่ไซร้ สัตว์ทั้งหลาย พึงกำจัดความตระหนี่ที่เป็นมลทิน มีใจผ่องใส พึงให้ทาน ทานที่ให้แล้วน่ะจะมีผลมาก ในพระอริยบุคคลทั้งหลาย ตามกาลสมควร ทายกเป็นอันมาก ครั้นให้ทักษิณาทาน ในทักขิไณยบุคคลทั้งหลายแล้ว ละจากความเป็นมนุษย์นี้แล้ว ย่อมไปสู่สวรรค์ ทายกผู้ไม่มีความตระหนี่เหล่านั้น ครั้นไปสู่สวรรค์แล้ว ย่อมบันเทิงอยู่ในสวรรค์ เสวยผลแห่งกุศลกรรมของตัวเอง การให้ทาน จะเป็นบันไดก้าวแรก ที่จะย่างก้าวขึ้นสู่หนทางสวรรค์ แล้วก็จะเป็นเสบียงใหญ่ สนับสนุน ไปให้ถึงการได้บรรลุมรรคผลนิพพาน แต่มนุษย์ในยุคปัจจุบันส่วนใหญ่แล้วเนี่ย มักจะยินดี ที่จะเป็นผู้รับมากกว่าการเป็นผู้ให้ นั่นก็คือ มนุษย์ถูกความโลภครอบงำจิตใจ ดังนั้น การจะหาผู้ที่ยินดีในการเสียสละ รักในการบริจาค เพื่อสลัดความตระหนี่ออกจากใจนั้นน่ะ ไม่ใช่ง่ายเลย บางทีก็เหมือนหาแหล่งน้ำกลางทะเลทราย ในหลายพันล้านคน จะมีเพียงกลุ่มคนไม่มากนัก ที่จะรู้ซึ้งถึงบุญ ที่เกิดจากการให้ ว่ามีอานุภาพยิ่งใหญ่ไพศาล สามารถอำนวยสุข ในสุคติโลกสวรรค์และนิพพานได้ แม้เทวดาเอง บางครั้งก็ยังประมาท พอได้อัตภาพอันเป็นทิพย์แล้ว บางองค์ก็เพลิดเพลิน ในเบญจากามคุณอันเป็นทิพย์ จนลืมเสวยสุธาโภช จนทำให้ต้องจุติ ก่อนกำหนด บางองค์ทำบุญให้ทานเอาไว้น้อยมาก ไม่ได้สั่งสมบุญ เพื่อต่ออายุของตัวเองในสวรรค์ พอถึงขีดถึงคราวบุญในตัวหมด ก็ต้องจุติอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะฉะนั้น การที่ท้าวสักกะ ทรงมีวิริยะอุตสาหะ ขวนขวาย อยากทำทานเพื่อต่ออายุไข หรือเนรมิตพระมหาจุฬามณี แล้วชักชวนเหล่าเทพบุตร เทพธิดา มาสักการะบูชาเป็นประจำก็ดี และทรงวางระเบียบ ให้มีการสดับธรรมะ ที่สุธรรมาเทวสภา ทุกวันพระก็ดี ที่ทรงทำไปก็เพื่อจะได้ เป็นทางแห่งบุญกุศล แก่เหล่าทวยเทพทั้งหลาย รวมทั้งพระองค์เองก็จะได้บุญพิเศษเหล่านี้ด้วย ลูกๆอาจจะสงสัยว่า กว่าจะมาเกิด เป็นเทวดาในดาวดึงส์นี้ได้น่ะ ก็ต้องประกอบการกุศลเอาไว้มากอยู่แล้ว ทีนี้พอมาเกิดเป็นเทวดาในสวรรค์ ได้เสวยทิพยสมบัติเป็นสุข ตามกำลังบุญแล้ว ยังจะต้องมาทำบุญอะไรอยู่อีกหรือ ไม่ใช่เสวยสุขอย่างเดียวหรือ อันที่จริงแล้วน่ะเกิดเป็นเทวดา ใช่ว่าจะไม่ตายนะจ๊ะ เทวดาทุกองค์น่ะ ไม่ว่าจะอยู่สวรรค์ชั้นไหน เมื่อหมดบุญ ก็ต้องจุติ คือตายจากสวรรค์ชั้นนั้น บางทีก็ลงมาเกิดเป็นมนุษย์ หรือก็แล้วแต่กำลังบุญ ที่เคยทำเอาไว้ในภพชาติก่อน ว่าจะได้ไปเกิดเป็นอะไร ซึ่งก็ไม่พ้นจากภพสามนี่แหละ ส่วนพวกเทวดาที่รู้คุณค่าของชีวิต ไม่เห็นแก่ความเพลิดเพลินในสุขอันเป็นทิพย์มากเกินไป ก็จะไม่ประมาท จะเร่งสร้างกุศล เพื่อสืบต่ออายุสังขารของตัว ส่วนเทวดาที่สร้างบุญเอาไว้มาก ก็สามารถที่จะอยู่ในสวรรค์ได้นาน จนกว่าจะสิ้นอายุไขในสวรรค์ชั้นนั้นๆถ้าจะเปรียบก็เหมือนกับมนุษย์เราในโลก คนไหนมีปัจจัยสี่ มาหล่อเลี้ยงตัวเองน้อย เนื่องจากไม่มีมรดก แต่เป็นคนมีวิชา ทั้งมีปัญญาฉลาดหลักแหลม ไม่ย่อท้อต่อชะตาชีวิตของตัว ต่อสู้ชีวิต คิดทำการทำงาน ได้เงินมาเรื่อยๆ เหมือนก็ค่อยหาข้าวเปลือกข้าวสาร มาใส่ยุ้งฉางให้เต็มบริบูรณ์อยู่เสมอ ในที่สุดก็จะไม่อดไม่อยาก มีกินมีใช้อุดมสมบูรณ์ พวกเทวดาก็เช่นเดียวกัน ที่ไปอุบัติบนสวรรค์นั้น ไปด้วยกำลังบุญมากก็มี กำลังบุญน้อยก็มี บางองค์ไปได้เพราะใจใสก่อนตาย แต่บุญหยาบๆก็ไม่ได้ทำเอาไว้ หรือทำเอาไว้น้อยมาก ก็จะเสวยผลอันเล็กน้อยของตนไปพลาง ซึ่งเทวดาก็ไม่รู้วันตายของตัวเองเหมือนกันว่า ต้องจุติเมื่อไหร่ จะมารู้อีกทีก็เจ็ดวันก่อนจุติ เมื่อเกิดบุพนิมิต แต่ส่วนมากแล้วจะหลงเพลินกับสมบัติอันเป็นทิพย์เสียมากกว่า เลยไม่สนใจกับความตาย ที่กำลังจะมาถึง บางคนในโลกนี้ ถึงจะมีทรัพย์สินเงินทอง มากมายก่ายกองก็จริง แต่ว่าเป็นคนประมาทในชีวิต เกียจคร้านบ้าง เอาแต่นั่งกินนอนกิน การงานไม่ทำ พอสมบัติหมด หรือถูกความวิบัติเข้าครอบงำ ก็กลายเป็นคนยากจนอนาถา พวกเทวดาทั้งหลายที่มีบุญมาก เสวยแต่ผลบุญเก่า แต่ไม่ได้ต่อเติมบุญใหม่เพิ่ม ครั้นสิ้นบุญเก่าที่ทำไว้ก็จะถึงความตกต่ำ ไม่สามารถดำรงอยู่ในสวรรค์ต่อไปได้ ก็จำเป็นต้องจุติจากเทวโลก แล้วก็มีอีกประเภทหนึ่งคือ บางคนเกิดมาในโลกนี้ ไม่มีสมบัติติดตัวมาด้วย เป็นคนยากจน แทบจะกลายเป็นมหาทุกขตะอยู่แล้ว ทั้งสติปัญญาที่จะสอนตัวเองก็ไม่มี มีความเกียจคร้าน ไม่มีวิริยะอุตสาหะ ที่จะต่อสู้ชีวิต แล้วก็ไม่คิดที่จะพลิกผันชีวิตตัวเอง ให้เจริญรุ่งเรือง เกิดมาเพียงแค่ได้ชื่อว่าเป็นคน มีชีวิตอยู่บนโลกเพียงไม่กี่ปี ก็ถูกโรคภัยคุกคาม เพราะอดอาหารบ้าง หนาวตาย เพราะไม่มีเสื้อกันหนาวสวมใส่บ้าง อย่างนี้เป็นต้น ซึ่งพวกเราก็คงจะเห็นกันอยู่เป็นประจำ เทวดาที่มีบุญน้อยก็เช่นเดียวกัน เสวยทิพยสมบัติจากผลบุญเก่า ไม่ได้ขวนขวายทำบุญอื่นเพิ่ม ครั้นหมดบุญเก่าแล้วก็จะต้องจุติจากเทวโลก แต่ในโลกของเรายังมีมนุษย์ที่มีใจสูงอยู่อีกมากนะจ๊ะ โดยเฉพาะนักสร้างบารมีทั้งหลาย เป็นผู้ที่สมบูรณ์ทั้งรูปสมบัติ ทรัพย์สมบัติ คุณสมบัติ ถึงพร้อมทุกอย่าง ทั้งสติปัญญาก็เฉลียวฉลาด สามารถสอนตัวเองได้ ถึงแม้ชาตินี้สมบัติไม่ได้เกิดมารอคอยท่า แต่ก็มีความวิริยะอุตสาหะ เพียรพยายามในการแสวงหาทรัพย์ อีกทั้งรู้จักใช้ทรัพย์ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดอีกด้วย คือใช้ทรัพย์เป็น ยิ่งนำทรัพย์หยาบๆที่หามาได้ ออกมาทำบุญ ด้วยการบริจาคบ้าง สร้างศาสนวัตถุบ้าง รู้จักรักษาศีลและเจริญภาวนา หมั่นพัฒนาคุณภาพชีวิต และสร้างบารมีในทุกรูปแบบ ชีวิตก็จะยิ่ง เจริญรุ่งเรืองขึ้นไปเรื่อยๆ ทีนี้เราย้อนกลับมาเรื่องการทำบุญของชาวสวรรค์ต่อนะจ๊ะ เมื่อชาวสวรรค์ ผู้ไม่ประมาททำบุญต่างๆ เช่น มาสักการบูชาพระมหาจุฬามณี หรือสดับธรรมะที่ศาลาสุธรรมมา บุญจากการบูชาสิ่งที่เกี่ยวเนื่องกับพระรัตนตรัย บุญจากการฟังธรรม ก็จะเป็นเหตุให้ได้เสวยสุข ในทิพยสมบัติอยู่ได้นานขึ้นไปอีก เป็นการต่ออายุขัยของตัวเอง ให้ยืนยาวออกไป บางทีก็ได้เลื่อนขั้นสูงขึ้นไป ดังเช่น ท้าวมหาราชทั้งสี่ ซึ่งเป็นพุทธศาสนิกชน ท้าวชนะวัสภยักษ์ อดีตพระเจ้าพิมพิสาร ผู้เป็นพระโสดาบัน สูงขึ้นไปจนถึงท้าวสักกะจอมเทพ อเนกวัณณเทวบุตร จุลรัฐเทวบุตร มหารัฐเทวบุตร อนาถบิณฑิกะโสดาบันเทวบุตร วิสาขาเทพนารีเป็นต้น และเทวบุตรโพธิสัตว์ทั้งหลายอีกมากมาย แต่ละท่าน ล้วนมีบุญญาธิการมาก ท่านจะเป็นตัวอย่างของทวยเทพ ที่ไม่ประมาทในการบำเพ็ญบุญ ไม่หลงระเริงในเทวโลก จนเกินไป จึงเป็นเหตุให้ท่าน ท่องเที่ยวอยู่ในสุคติ โลกสวรรค์ได้ยาวนาน และเลื่อนชั้นสูงขึ้นไปเรื่อยๆได้ ทั้งหมดที่กล่าวมานี้น่ะ ก็เป็น เรื่องการแสวงหาบุญของชาวสวรรค์ บนเทวโลก ซึ่งหลวงพ่ออยากจะชี้ให้ลูกๆเห็นว่า แม้เทวดา ก็ต้องทำบุญเหมือนกัน เมื่อมองกลับมายังโลกมนุษย์ เทวดาเขาก็จะแสวงหาบุญกับมนุษย์ ผู้สร้างความดีด้วย เขาจะทำโดยการอนุโมทนาบุญ และคอยปกปักรักษามนุษย์ผู้ประพฤติธรรม นี่ก็เป็นการเพิ่มเติมบุญของชาวสวรรค์ พวกเราทั้งหลายโชคดี ที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ที่มีโอกาสสร้างบุญได้อย่างเต็มที่ ดังนั้นอย่าประมาทนะจ๊ะ ให้ใช้โอกาสนี้ ตักตวงบุญกุศลกันให้เต็มที่ เต็มกำลัง บุญที่เราทำไว้ในโลกนี้น่ะ แม้เป็นช่วงสั้นๆ แต่ก็จะส่งผลไปอีกยาวนานในสุคติโลกสวรรค์ ดังนั้นน่ะ ให้อดเปรี้ยวไว้กินหวานนะจ๊ะ ให้อดทนที่จะสร้างบารมีในทุกรูปแบบ เพื่ออนาคตอันสดใสในสัมปรายภพ ของพวกเราทุกๆคนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพรานามัย สมบูรณ์แข็งแรง อย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าไข้ ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหาธรรมกาย เจดีย์